แรนดอมช่องนี้นะ ขอให้รับรู้ไว้เลยว่าพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขากำลังคิดถึงคุณนะ แล้วเขาอะอยากที่จะเคลียร์ใจกับคุณ โอ้ยวันนี้มีแบบว่าวิวทิวทัศน์สวยงามใช่ไหม อ่ะ Page of Cup นะคะ ก็เป็น คนที่เหมือนแบบตัวเขาเองก็มีความเย่อหยิ่ง ในตัวเองค่อนข้างเยอะ แต่ดูแล้วว่าเขาก็ใจดีนะ เขาก็มีความแบบทุกข์ใจหรือเรื่องกังวลใจเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากคุณหรอกค่ะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะ พยายามใช่ไหม มีความพยายามที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือก้าวหน้าออกไป ตัวเขาเองอะมีเรื่องอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน มีหลายอย่างเหมือนกัน แล้วบางเรื่องของเขาอะมันเหมือนแบบ สิ่งที่เขากำลังพยายามทำอะ มันค่อนข้างเหนื่อย นะคะ เขากับคุณเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแอบซ่อนแอบคบมิดชิด หรือบางคนเนี่ยยังไม่เคยเปิดตัวเลย เปิดใจ แต่ในกรณีบางคนที่คุยกันแล้วดีลกันได้เนี่ย ช่วงนี้จะมีปัญหากันหนักมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกัน คุยกัน 2-3 คำเนี่ย ไม่เข้าใจ เลือกที่จะส่งข้อความไปแสดงความรักมากกว่าอะไรแบบนี้นะ จะเป็นรักทางไกลหรือรักต่างแดนก็ได้ จริงๆแล้วถ้าเขาไม่มีเรื่องกังวลใจหรือมีเรื่องที่มันเครียดเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากเลยนะ เป็นคนที่จะน่ารัก เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่มีโมเมนต์ พลังความรู้สึก ที่ดีมากๆ ส่วนตัวเขาเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคน คิดเยอะหรือพูดเยอะอะไรใดๆทั้งสิ้น ในทางกลับกันเนี่ย เขาเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ หรือความเป็นภาวะการเป็นผู้นำมาสูงมาก ก็เลยมีความเป็นอีโก้ จะด้วยนิสัยใจคอพื้นเดิมนิสัยเดิมๆของเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ได้ค่ะ เหนื่อยเนาะ แต่ก็ยังอดทนที่จะอยู่ด้วยกัน ปรับเข้าหากันอยู่หลายครั้งเหมือนกัน นะคะ เขาน่ะเอาจริงๆถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณนะคุณรู้ไหมว่าเขาก็ยังส่องคุณอยู่ตลอด แม้กระทั่งตอนนี้เหมือนกัน แต่ที่ผ่านมาที่เขาไม่ยอมที่จะคุยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เคลียร์ปัญหาของเขาที่มีอยู่ จริงๆแล้วพื้นฐานของจิตใจจริงๆอะเขาใจดีนะ โอ้เป็นคนที่หยิบยื่นความรักเหมือนคนชาวราศีมีนกรกฎพิจิกหรือธาตุน้ำเนี่ยดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยเป็นนักเจรจาการพูด มีน้ำใจคนที่ ถ้าคนที่เกิดวันศุกร์มาดูนี่ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคนพุธก็เจรจาค้าขายดีมีกำไรแต่นิสัยก็คือเขาจะเป็นคนขี้งอน ใจงอนขี้งอน แล้วก็ชอบให้คนเอาอกเอาใจซึ่งตัวเขาก็เอาอกเอาใจคนอื่นไม่ค่อยเก่งอะหรือไม่ค่อยเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะกับคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คุณเป็นคนที่ถ้าเต็มที่เนี่ยคุณ 100% แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณจะถอยห่างออกมาเหมือนดังไพ่24ใบเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกเคว้งคว้างรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีใครนะ อยากที่จะ ให้คุณนะเข้าใจเขาเหมือนเดิมหรือเป็นการเรียกร้องความสนใจในแบบบริบทฉบับของเขา นะคะ ในแบบบริบทฉบับของเขาแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะมีหลายสิ่งหลายอย่างมีความเป็นโมเมนต์หรือความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมาก และไอ้ความที่มันเป็นตัวเองเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเขาน่ะ มันไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากหรอกแต่ตัวเขาอะ รู้สึกว่าตัวเขาอะจะต้อง มี energy มีความเป็นของตัวเอง มีสิ่งที่สวยงามมีอะไรที่มัน adapt เกิดขึ้นได้หรือตัวเขาจะต้อง perfect ทุกๆอย่างมันเลยเป็นความรักที่น่าเบื่อ คุณเป็นคนที่หยิบยืมให้ตลอด คุณน่ะเป็นคนให้เขา คุณไม่เคยได้รับหรือคุณไม่ได้อยากที่จะได้อะไรจากเขาเลยแม้แต่นิดเดียว นะคะคุณไม่เคยที่จะได้รับอะไรจากเขาแล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณน่ะขาดความรักหรือขาดความอะไรสักอย่าง คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ มัน มีความหมายและมีคุณค่ามากกว่าที่คุณจะมา โวยวาย ที่คุณจะมาเหมือนแบบ เป็นเหมือนเด็กอะเหมือนเขาอะเขาเหมือนนิสัยเด็กเหมือนกันนะโตแต่ก็นิสัยเด็กเอาแต่ใจขี้งอนคนเนี้ยที่อยากจะคุยกับคุณนะเพื่อที่จะเคลียร์ใจเนี่ยเขารู้ตัวไงคะว่าเขาผิดกับคุณเขาทำให้คุณเสียใจอยู่หลายอย่างเขาทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีบางมุมที่เขา ไม่โอเคกับตัวเขาเลยอะ เขาน่ะจริงๆอะเขาเป็นคนใจดีนะถ้าเขาเป็นคนที่ ไม่คิดเยอะเขาจะดีมากเขาเป็นคนคิดเยอะมากเกินไปเนาะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้การคิดเยอะของเขาอ่ะมันได้รับผลสะท้อนกลับกับตัวเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือตัวเขานะ หลายสิ่งค่ะหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดจากการกระทำของเขาล้วนๆแหละค่ะมันไม่ได้จากการกระทำของใคร คุณเคยพูดคุณเคยเตือนคุณเคยบอกอยู่หลายสิ่งหลายอย่างแล้ว และไอ้บางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยบอกเขาเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่มันเป็นสิ่งที่ safe zone ที่ดีแต่บางทีมันก็ไม่ใช่บริบทที่เป็นณตรงนั้นนะคะณตรงนี้สิ่งที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คุณอยากดีลอยาก ที่สุดก็คือคุณอยาก เจอ อะไรที่มันชัดเจนกับชีวิต และอยากที่จะเดินต่อไปได้นะคะอย่างมีความสุข คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งมากกว่าแล้วพอคุณนิ่งใช่ไหม การนิ่งอ่ะมันมีผลและมันมีอิทธิพลกับตัวเขามากนะคะเขารู้ว่าถ้าคุณนิ่งเมื่อไหร่อ่ะนั่นหมายความว่าความบันเทิง ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งเมื่อไหร่ใช่ไหมมันนั่นหมายความว่าคุณน่ะ ก็เหนื่อยกับเขามากๆแล้วฉะนั้นความนิ่งของคุณมันมีอิทธิพลกับเขาเนาะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องคุยแล้วล่ะมันต้องเคลียร์แล้วล่ะหรือมันต้องคุยกันให้เข้าใจแล้วล่ะถ้าไม่คุยไม่เคลียร์ความสัมพันธ์มันก็จะแบบนี้มันก็จะไม่น่ารักมันก็จะไม่โอเคแบบนี้ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้นะคะมันก็มีรอยต่อของความรู้สึก ถามว่า คุณเป็นคู่รักแบบหรือคนที่ดีลกันแบบว่าแทบจะ ช่วงนี้นะแทบจะคุยกันน้อยมากนะคะต่างคนต่างเอาเรื่องต่างคนต่างเอาปัญหาตัวเองเก็บเงียบเก็บงานความรู้สึกไว้ พอมันเก็บไว้สะสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งได้คุยกันได้เคลียร์กันมันเลยแบบเหมือนระเบิด แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบฉุดทำให้เขาว่าฉุดคิดได้ว่า เฮ้ยมันต้องมีการเคลียร์ใจกันแล้วนะ หรือมันต้องมีการที่ว่า ต้องคุยกันนะให้มันมากยิ่งขึ้นกว่านี้ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบแบบนี้ ไม่งั้นมันก็จะเดาใจไม่ออกหรอกค่ะว่าถ้าเงียบแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือมันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะว่า มันก็เหนื่อยอะเนาะ เข้าใจว่าความเหนื่อยความท้อแท้จิตใจหรือสิ่งที่เป็นอยู่มันก็มีกันทุกคนแต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าบางทีน่ะบางมุมที่เขาเป็นน่ะ เอาง่ายๆนะเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้นะ เขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้เขาก็อยากที่จะมีโมเมนต์ที่ดีกว่านี้หรือมีมุมที่น่ารักของเขา เราบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังเจอหรือสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญว่าถ้าเขาจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้อง มีบางมุมเนาะบางสิ่งที่ทำให้เขาเรารู้สึกว่าตัวเขาจะต้อง เดินหน้าไปได้นะคะคุณเป็นทุกสิ่งในชีวิตเขาแหละเอาจะง่ายๆนะถึงแม้เขาว่าจะกวนยียวนคุณขนาดไหนแต่คุณรู้ไหมว่าคุณก็เป็นทุกสิ่งในชีวิตเขาถ้าไม่งั้นเขาก็จะไม่คิดว่าจะมาพูดกับคุณหรือจะคิดถึงคุณเขากำลังนั่งคิดถึงคุณเหม่อลอยอยู่แล้วเขากำลังคิดว่าเขาจะต้องทำยังไงล่ะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันดีขึ้นหรือมันก้าวออกไปได้เพราะเขารู้สึกเหนื่อยค่ะ รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเจอและสิ่งที่เขาเป็นเขารู้สึกว่าเขาท้อแท้ใจมากเกินไป เพราะมันมีพลังงานบางอย่างหรือมีพลังงานบางช่วงที่เขารู้สึกว่าตัวเขาอะก็ไม่ได้มีความสุขนะกับสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้นะ มุมบางมุมหรือมุมที่มันสะท้อนกลับมาเนี่ยมันก็คือมุมที่มันทำให้เขารู้สึกเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมาก อะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะตัดปัญหาออกไปจริงๆก็บอกแล้วไงคะเพราะเขาใจดีมีนกรกฎพิจิกค่ะพฤษภกันมังกรก็จะอยู่ในแรนดอมนี้ใจบานใจฟูกันเหลือเกินแต่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่เห็นอะไรได้เยอะมากนะเป็นคนที่เห็นได้เยอะมากและเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนแบบ มีโมเมนต์ที่มันเหมือน มีรอยต่อมีโมเมนต์และมีกำลังกายและใจเดินหน้าออกไปและสิ่งที่มันสวยงามที่สุดก็คือ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนคนที่ให้มาตลอดเลย เขาต่างหากล่ะที่จะต้องหยุดคิดนะที่ว่าเฮ้ยที่มันทำแบบเนี้ยทำไมเขาถึงทำแบบไม่น่ารักกับคุณมาตลอดปล่อยให้คุณง้อตลอดหรือปล่อยให้คุณแบบ คือเดินเข้าหาตลอดทำไมเขาไม่ กลับกลายเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้บ้าง ถ้าเขาอะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยน แบบนี้นะมันก็จะทำให้เขาดีมากๆเลยที่ผ่านมาเขากลับกลายเป็นคนที่ไม่น่ารักและก็กลับกลายเป็นคนที่ไม่ได้สดใสกับคุณเลยเนาะ นะถ้วยติดถ้วยก็คือความรักที่มันเหมือนแบบก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจให้กันนั่นแหละนะก็ยังรักกันก็ยังคงความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ แล้วเขาก็รู้มาตลอดว่าคนที่ดูแลเขาให้ความสำคัญให้ความจริงจังและจริงใจกับเขาก็คือคุณมันไม่ใช่ใคร นะคะต่อให้ อย่างอื่นจะเข้ามาในชีวิตเขา เขาก็ยังมีคุณอยู่ตรงนี้เช่นเคยค่ะนะคะเขาก็ยังมีคุณอยู่ตรงนี้เช่นเคย แล้วเขาก็รู้มาตลอดว่าคนที่ ดูแลเขาหรือให้ความสำคัญกับเขาก็คือคุณถึงแม้บางทีคุณก็จะเป็นคนพูดตรงทำให้เขาน้อยใจไปบ้าง เหมือนเขาได้ตื่นรู้ค่ะการตื่นรู้ของเขาเพราะความนิ่งของคุณไหม คุณนิ่งนะโอ้ นะคะคุณนิ่งเพราะว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับพฤติกรรมของเขาบางพฤติกรรม บางครั้งมันก็พูดไม่ได้เนาะ มันพูดยากอะกับคนที่ดื้อมันพูดยากกับคนที่ ไม่ค่อยได้สนใจใคร เพราะความที่เขาไม่ได้สนใจใครนี่แหละมันทำให้ สิ่งที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันกลับกลายเป็น สิ่งที่น่าเบื่อ นะสิ่งที่น่าเบื่อ นะคะคุณน่ะเป็นคนที่จริงๆอ่ะคุณไม่ใช่คนที่หนักแน่นอะไรมากแต่คุณพอเจอเขา <laughs> คุณต้องเปลี่ยน คุณต้องเปลี่ยนคนที่อ่อนแอกลับกลายเป็นคนที่เงียบหนักแน่น นะคะเขาตั้งหลักตอนนี้เขากำลังตั้งหลักอยู่ว่ากำลังจะเอายังไงกับคุณกันแน่ และเขาก็ตื่นรู้ตื่นเห็นว่าการที่เขาไม่คุยกับคุณหรือเขาไม่ได้ทำอะไรเนี่ย มันทำให้เขาหัวใจเขาว้าวุ่นมากเลยนะ มันทำให้หัวใจเขาว้าวุ่นมันทำให้ความเหนื่อยของเขามันเยอะมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วบอกได้เลยว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะเป็น เขาไม่ได้อยากจะเป็นเขาไม่ได้อยากจะทำ เขาไม่ได้อยากที่จะเป็นคนแบบนี้เพราะบางทีอะ ถ้าเขาพูดอะไรมากไป มันก็จะกลับกลายว่าเขา กับคุณอะจะไม่เข้าใจกันเพราะมันจะมีคนที่เสี้ยมมีบุคคลที่สามรอบข้างทั้งคุณและเขาอะ ก่อนหน้านั้นเขาก็จะเชื่อฟังคนอื่นว่าคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วเพราะเขารู้ทุกอย่างแล้วว่าเฮ้ยบางทีน่ะ เราไปฟังคนอื่นมากเกินไปมากกว่าหัวใจและความต้องการของตัวเองฉะนั้นอยากที่จะเข้ามากำลังคิดถึงคุณอยากที่จะเคลียร์ใจมากๆอยากที่จะนั่งค่ะ อยากที่จะนั่งคุยและดีลกับคุณอยู่ตรงนี้ อยากที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะเขาต้องการที่อยากจะพบคุณ เขาต้องการที่อยากจะพบอยากจะดีลกับคุณ เขาต้องการที่อยากจะ คุยกับคุณมากๆความสัมพันธ์ ที่มันมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบคุยกันเถอะ นะคุยกันเถอะ คุยกันดีกว่า ถ้าไม่คุยก็จะไม่มีความเข้าใจอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาก็ต้องการแหละค่ะ บอกได้เลยว่าคนเนี้ยเกิดความต้องการสับสนกับตัวเองว่าจะเอายังไง เพราะว่า ตัวเขาเองอะ เหมือนไม่มีคุณอะทุกอย่างไม่มีความหมายสำหรับเขา <laughs> อยากที่จะเคลียร์แน่นอน คำว่าขอโทษเนี่ยต้องออกจากปากเขามาแน่นอนคนนี้นะ เพราะรู้สึกตัวหรือสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ ก่อนหน้านี้ก็จะมีอีโก้ค่ะ มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง มีภาวะมี ความที่ตัวเองอีโก้ใช่ไหมแล้วก็มีกำแพงที่มันสูงขึ้นอะหนามาก กำแพงตัวนี้ มันพังทลายลงมายากมาก มันค่อนข้างพังลงมายากเพราะว่า ตัวเขาก็ใช้ เอาง่ายๆเขาใช้ใจ แต่เขาไม่ใช้สติ หรือเขาไม่ใช้ปัญญาในการคิดหรือไตร่ตรอง นะคะถ้าเขาไตร่ตรองดูสักนิดหนึ่ง เขาจะรู้ทันทีว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เขาคิดน่ะมันเป็นสิ่งผิดมากๆนะมันเป็นสิ่งผิดมากๆมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ มันเหนือการควบคุม หรือมันเหนือการคาดหมายจริงๆกับในชีวิต และมีบางมุมนะคะที่อยากจะบอกว่าบางสิ่งที่อยากจะพูดได้ฟังตรงเนี้ยเขา เจอเรื่องราวมาเยอะนะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาเจอเรื่องราวมาเยอะมันก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆมุมที่เขากำลังที่จะ ทำ แล้วเขาเชื่อฟังคนอื่นไงแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาเชื่อฟังหัวใจตัวเองเพราะหัวใจตัวเองเขามันท้อไงมันท้อมันมีเรื่องท้อมากๆนะคะเป็นคนเจ้าสำราญรักสนุกและทุกข์สนัดตอนนี้ เจ้าชู้ไหมแน่นอนค่ะเจ้าชู้ ไม่ค่อยฟังคนอื่น เชื่อมั่นในตนเอง คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันถูกต้องเสมอ อยากเจอสิ ถ้าไม่เจอคุณแล้วจะเจอใครล่ะ เพราะว่าคุณก็คือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา ทำให้คุณเสียใจอยู่หลายๆครั้งมากๆเนาะ แล้ววันนี้ผลกระทบที่เขาทำ หรือไอ้สิ่งที่เขาทำมันบันเทิงกับเขาแล้วอะ ความบันเทิงก็คือความเหงาไง ความท้อแท้ใจ คุณไม่ได้เฉยธรรมดานะ คุณเฉยมากจากแรนดอมเนี่ย แต่ถามว่าคุณรักไหม ก็รักแหละดูออก แต่ว่า ความรักมันเหมือนแบบคุณกลับมารักตัวเอง มายินดีตัวเอง นะคะ มา move on ได้ ทำให้ตัวเองมีความสุขอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณทำให้ตัวเองมีความสุข คุณก็จะเจอโลกที่มันกว้างไปอีกใบหนึ่ง กลับไปเจอเพื่อน กลับไปเจอครอบครัว กลับไปเจอคนที่ คอย support อยู่เสมอ เป็นในรูปแบบแบบนี้ เพราะว่าการที่คุณห่างหายมาเนี่ย นะคะ การที่เขาห่างหายมาเนี่ย มันทำให้คุณขาดความรักมากๆ คุณทุ่มเททุกๆอย่างให้กับเขามาก เหมือนปิดหูและปิดตาไว้ ใครเตือนคุณไม่ฟังหรอกค่ะ คุณไม่ได้เหมือนคนไม่รับรู้ทางด้านเรื่องความรัก ใครเข้ามาเตือนเข้ามาบอกกับคุณเนี่ย คุณเหมือนปัดและปฏิเสธออกไปหมด เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องมานั่งฟัง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณเสียใจมาทุกวันนี้ไง ว่าคุณไม่ได้รักตัวเองนะคะ คุณไม่ได้รักตัวเอง คุณรักเขามากเกินไป คุณรู้ไหมว่าคนที่นั่งคิดถึงคุณเนี่ย เขาย้อนทบทวนถึงปัญหาบางอย่างหลายๆเรื่องราวเลย ที่มันเป็น นะคะ ที่เป็น เขาทบทวนถึงปัญหาที่เกิด เขาทบทวนถึงปัญหาที่เป็น แล้วเขาก็ได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาว่าจริงๆอ่ะ เขาต้องเป็นคนน่ารักนะ แล้วก็ต้องเป็นคนสดใสนะ ถ้าเขาไม่เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนสดใสอ่ะ ชีวิตเขาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเหมือนเคว้งคว้างเดิน อยู่คนเดียว เที่ยวคนเดียว หรือไม่มีความสุขแบบนี้ แน่นอนค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกของเขาโดยตรงนะคะ แล้วก็ The Moon กำลังคิดเครียด หม่นหมองหัวใจ เครียดอยู่คนเดียว นะคะ เครียดอยู่คนเดียว นะ พยายามที่จะสงบ ความรู้สึกหรืออารมณ์ไว้ ถึงแม้เขาจะเจอคนเยอะ เจอเรื่องราวในชีวิตมาเยอะ แต่เขาก็พยายามที่จะเก็บกดทางด้านความรู้สึกไว้ เพราะเขารู้ดีว่าการที่เขาเป็นแบบนี้มันทำให้คนรอบข้างหรือตัวเขาเองนะรู้สึก หดหู่หรือรู้สึก มันไม่มีความสุขค่ะ ไม่มีความสุขเลยนะ เขาไม่มีความสุขเลย แล้วเขาก็ ไม่ได้ คือเขาคิดว่าตัวเขาเองอะไม่มีความสุขแล้วก็ ไม่สนุกกับการใช้ชีวิต เมื่อวันที่คุณเดินออกไปหรือคุณเลือกที่จะนิ่งกับเขา อยากที่จะเคลียร์ใจ อยากที่จะขอโทษ เขากำลังเคลียร์งานเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณ เขากำลังเคลียร์ทุกๆสิ่งทุกอย่าง เขากำลังวางว่าเขาจะต้องตั้งหลักและพูดกับคุณยังไง นะคะ วันนี้มันเป็นวันที่มันเหมือนแบบตัวเขาตื่นรู้ตื่นเห็นตื่นว่า จริงๆแล้วความรักมันอยู่ได้ไม่ไกลนะความรักมันอยู่ที่ตัวของ เขาเองหรือตัวของคุณด้วยนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คือตัวเขานั่นแหละที่อาจจะไม่น่ารัก นะคะทำตัวไม่น่ารักทำตัวเป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย นะคะ ใช่นะคะไม่มีจุดยืนของตัวเองถูกต้องค่ะ คำนี้ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็คิดลบมาตลอดกับตัวเองจริงๆน่ะมันไม่มีใครทำร้ายเขาเลยนอกจากตัวเขาเองจิตใจเขานั่นน่ะเป็นคนที่ทำร้ายและคิดลบและอคติอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นพลังงานที่มันคิดลบและอคติน่ะมันก็เลยส่งผลทำให้ energy ของเขาไม่ค่อยมีความสุขเหมือนคนอื่น พอสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วแล้วท้ายสุดน่ะเขาก็ต้อง move on ตัวเองออกจากสิ่งที่เขาคิดลบ แล้วเขาก็ คือการที่เขา move on เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขานะ แล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาจะต้องทำยังไง The Magician ค่ะมุ่งเน้นทำงานอย่างเดียวไม่ได้แล้วคนเรามันต้องมีคู่ชีวิตนะ ถ้ารักใครให้มันให้บอกชอบใครให้ถามอย่ารอจนฝ่าเขาไปแล้ววันนี้มันเป็นวันที่มันใช้ได้กับตัวเขาเองเลย ก่อนหน้านั้นเขาจะไม่ค่อยเชื่อฟังคำพูดของคุณเขาคิดว่าคุณอ่ะเจ้ากี้เจ้าการหรือบงการชีวิตเขาแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคุณเป็นคนที่ห่วงใยและสนใจเขาวันนี้เขารู้ตื่นเห็นว่า โอ๊ยมันไม่มีความสุขเลยเนาะ มันทำไมถึงมีแต่ความทุกข์เนาะทุกข์สนัดทุกข์ถนัด <laughs> เพราะ คำว่ารักคำเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะวันนี้มันเป็น พลังงานของเขาโดยตรงล้วนๆที่อยากจะส่งผ่านหรือส่งต่อให้กับคุณ เขาเข้าใจค่ะถึงความรู้สึกที่มัน ไม่ค่อยมีความสุข นะคะรักแท้มีอยู่จริงใช่แล้วขอบคุณค่ะ คือคุณน่ะรักแท้ รักคนที่เขา แสดงความรักให้กับคุณน้อย คุณก็เลยมานั่งเสียใจแต่ตอนนี้คุณไม่ได้เสียใจแล้วคุณรู้สึกเป็นห่วงเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วใจคุณอ่ะมันได้รับแบบพอคุณกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมเขากลับตื่นรู้มากขึ้น ตื่นเห็นมากขึ้น รู้ว่าเขาอ่ะคิดถึงคุณมากมากถึงมากที่สุดเหมือนที่คุณกำลังคิดถึงเขาเลยเขาอยากที่จะเคลียร์ใจเขาอยากที่จะพบจะคุยกับคุณ ซึ่งพลังงานตรงนี้น้อยนะที่เขาจะ เปิดเผยออกมาให้ใครได้เห็นหรือรับรู้เพราะตัวเขาเป็นคนที่โอ้โห energy เยอะแล้วก็เป็นคนที่เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะคุณก็เก่งมากเลยจากแรนดอมเนี่ยสามารถทำให้คนเย่อหยิ่งและมีศักดิ์ศรีเนี่ยยอมคุณได้โดยความนิ่งของคุณ ซึ่งความนิ่งของคุณอ่ะมันมีอิทธิพลกับเขาแล้วก็เขาอ่ะก็รับรู้ได้ว่าถ้าคุณนิ่งแบบเนี้ยแสดงว่าตัวคุณอ่ะต้อง รู้สึก แบบเก็บความรู้สึกที่มันแย่ๆกับเขามานานแสนนานเขารู้สึกโทษตัวเองแล้วเขาก็รู้สึกท้อใจมากที่เขาเป็นอย่างนี้มาตลอด นะคะ เขาเห็นคุณค่าแล้วว่าความรักอะที่มันลึกซึ้งน่ะ จริงๆอะก็ต้องเป็นคนยอมนะ ถ้าจะให้ใครรักเราเราก็ต้องรักเขาตอบกลับไป ไม่ใช่เรานิ่งหรือเราเฉยอย่างนี้ ความใจดีจริงๆพื้นฐานความใจดีของเขามี แต่เพียงเพราะเขาอาจจะเจอเรื่องราวมรสุมเข้ามาถาโถมของเขามากเกินไปเลยทำให้เขาหลงลืมความรักที่มันมั่นคง แน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขากำลังคิดถึงคุณ และเขาอยากที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ เพราะมันมีหลายเรื่องที่มันติดใจเขาอยู่และอยากจะพูดให้คุณได้รับทราบและให้คุณได้รับรู้ค่ะ วันนี้พลังงานเป็นของคุณและเขาค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะ รักใครให้บอกชอบใครให้ถามค่ะนะคะ แล้วก็รักตัวเองด้วย บ๊ายบายค่ะ love you ทุกคนค่ะ